สุภาพสตรีทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ ท่านที่มีปัญหารอบเดือนมาไม่ปกติ ต้องว่านชักมดลูกตรา YHC MEDICAL ช่วยชักมดลูกให้เข้าอู่ ขับน้ำคาวปลา เพียงครั้งละ 2 เม็ด 3 เวลาหลังอาหาร อยู่ในรูปแบบแผงฟลอยด์ กินง่ายพกพาสะดวก และเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างอาทิเช่น เพชรสังฆาตแคปซูล บรรเทาอาการริดสีดวงทวาร มะระขี้นกแคปซูล ลดน้ำตาลในเลือด มะรุมแคปซูล ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ขมิ้นชันแคปซูล รักษาโรคกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และฟ้าทะลายโจรแคปซูล บรรเทาอาการหวัด แก้ไข้ แก้เจ็บคอ หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำใกล้บ้านท่าน หรือติดต่อ YHC MEDICAL โทร 0833190090 0833190090 สมุนไพรไทยกินง่ายกินเลย
Come on, rock my world.